เก๋ไปไอ้ล้อนองุ่นให้ป้ากำตะกร้ามีฮั่น
ร้อนองุ่น ตะกร้ามินี่ อ๋อ ร้อนองุ่นใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะค่ะล้อนองุ่นกำ
สบายมาก ร้อนองุ่น โอ้ งานถนัดเลย ร้อนองุ่น อุ่นอาหาร ฮึม เอ๊ะว่าแต่ให้ร้อนกี่นาทีวะ คุณป้าคะ ต้องร้อนองุ่นกี่นาทีคะ
ทำไมต้องเป็นนาทีด้วย
อ้าว ก็ร้อนองุ่นนะคะก็เอาตั้งเตาแล้วก็อุ่นให้ร้อน
ไม่ใช่ ร้อนก็คือไปเก็บ ไปเก็บองุ่น
ร้อนยังไงคะคุณป้า
ก็ไปเก็บองุ่นใส่ตะกร้ามา เหมือนเดิม
อ๋อ ร้อนองุ่นก็คือเก็บองุ่นไม่
อืม คือเก็บองุ่น
ไม่ใช่เอาองุ่นไปอุ่นให้ร้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ร้อนก็คือเก็บองุ่นให้หมดเอามาแล้วเอามาให้คุณป้า อ่ะไป
ร้อนองุ่น ร้อนองุ่น ฮะ ต้องไปร้อนองุ่นทางนู้นมาก่อน ฮะ